น้าขี้เกียจ
โอ้ทำไมลูกทำไมทำไม
พูดผิด ต้องทำอะไรกับเครื่องนั้น
ทำไมเพื่อนทุกคนแม่ หรือพ่อเขาไม่ขี้เกียจไปส่ง ที่หลังอ่ะ รถ
มีพ่อคนเดียวที่ไม่ขี้เกียจใช่ไหม น้าไม่ได้ขี้เกียจหรอก มันยาก รถมันขับไปยาก มาอยู่ในกล้องซิมาเล่าให้ฟังซิ หลังจากไม่ได้อัพ ไม่ได้อัปเดต อัปเดตกันไปโรงเรียนของเราหลายนานแล้วเพราะว่าช่วงหนึ่งนะเอารถไปทำอะไร
ใช่ครับ ไปสอบ
เออ เอาไปซ่อม
แล้วก็ไปเที่ยวอีกสามวัน
เออ แล้วก็ไปเที่ยวอีกสามวัน ไปเที่ยวไหนอ่ะ
ไปงานแต่งงานแม่ครับ
เหรอไปงานแต่งงานแม่ใช่ไหมครับ ที่ไหนเอ่ย หึ
กรุงเทพมหานครสวรรค์
เทพมหานครสวรรค์เหรอ ครับ
พ่อหนุ่ม
แม่แต่งงานกับใครครับ
พ่อ
เออ พ่ออะไรครับ
พ่อเรือนจืด
พ่อดนเตอร์เออ
อันนี้ชื่อพ่อภาษาอีสาน
อ่าฮะ ส่วนวันนี้นะไปโรงเรียนไหมเนี่ย ชุดแต่งตัวนะไปโรงเรียนไหมเนี่ย
ไป ไม่
เออ เพราะอะไร
เพราะ
เพราะอะไร
ผมมีแต่คาดื้อ
หึ ผมมีแต่ข่าวดีเหรอ
มีแต่คาดื้อ
ฮะ
มีแต่ดื้อ
เออ หนูมีแต่ดื้อ ไม่ วันนี้นะลาโรงเรียน
ทำไมอ่ะ
นะลาตั้งแต่ที่ที่แล้วแล้วอืม
ทำไมน้าลาวเนี่ย
น้าขับรถเหนื่อยเมื่อวาน หนูเหนื่อยไหม หนูขับรถหรือเปล่าเมื่อวาน
ไม่
ใครขับ
น้า
อืม
แต่นั้นหนูไม่ได้โทษน้านะ
อะไรนะ
นั่นหนูไม่ได้โทษน้านะ
ไม่ได้โทษนะเรื่องอะไร
ที่หนูพูดไปเมื่อกี้อ่ะ
เหรอค่ะนะคะไม่ได้โทษนะ หนูไม่ได้ว่านะใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ว่าทำไมใช่ไหม
ครับ
ครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
ยาอยู่ในกระเป๋าเด้อ ยาอยู่ในกล่องนะ
เดี๋ยว
กระเป๋าเด้อ นี่ หลังตื่นนอนให้กินนะครับ เข้าใจไหม เดี๋ยวนะจะตรวจสอบเด้อ เข้าใจบ่
เข้าใจ
อืม
เป็นตู้ใหญ่ๆที่ บอก
thank you หลายๆที่บอกใช่ไหม ไหนเนาะ เดี๋ยวเด้อ นี่นี่กล่องนี้นะ
อ่ะคือ
มันอยู่ข้างหลังหนูเปิดเอาเป็นอันเดียวเด้อ หนูเปิดช่องเดียวหนูเปิดเป็นไหมไหนดูซิ ลองเปิดดูซิ ทิ้งขยะลง
วันอังคารตัวเอ็มตัวหรือตัวไอ
วันอังคารตัวที เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ตัวอะไร ตัวทีตัวนี้ ตัวทีตัวนี้ Tuesday วันอังคาร Tuesday อ้าว
ง่าใส่กระเป๋าให้
ครับ ของฝากยังไงนะ ของฝากขนมเส้นให้ใคร เดี๋ยวนะทิ้งไว้ ขนมเส้นให้ใคร
ครูแต้ม
ขนมเส้นให้เพื่อน
อ๋อ
ส่วนเค้กให้ใคร
ครูแต้ม
อ่าโอเคอะไร อึ๊บ เอาเปิดกระเป๋าลงไป เปิดประตูลงไป ขนมเส้นให้เพื่อนกับกินเองด้วยเนอะ เปิดประตูให้ด้วย ธงชาติและเพลงชาติไทย To show preview ชุบ แล้วก็กลับ โอ้ย feeling เกษียณอายุเลยอะแบบว่า ส่งหลาน แล้วก็ไม่ต้องไปทำงานนะทุกคน feeling ดีมาก มียุงด้วยนะคะ อันนี้เด็กชายป หก รถก็ไม่มีเสียงแล้วนะคะตอนนี้ ไม่มีเสียงเต๊ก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 แล้ว